ขอบคุณค่ะนี่ล่ะก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่เด้อจ้าผลงานเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักเป็นลำเพลินค่ะแต่ว่า
ไปได้จักหน่อยแน่
เอาหน่อยหนึ่ง
เอาน้อยหนึ่งพ่อพ่อพ่อหิวนี่ไหม
ยังอ่อนความฮักละลายผู้สาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยเจ็บปวดไอ้ไส้เสมออ้อยกลางกอดเจ็บปวดไอ้ไส้เสมออ้อยกลางกอดยังหัวยังแม่พยาหัวใจอีหลายังบอกยังแดงสองแก้มก็ยังเปล่งเป็นแสงหัวใจยังแดงสีปากกาชมพูหัวใจยังแดงสีปากกาชมพู
โอ้ยที่เป็นตะย่อนดีแต่เฮ้ย
ฝากในเด้อจ้าเด้อฝากติดตามในเด้อจ้า
ได้เมื่อ
สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี น้องอิง เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี ลิงน้อยนะครับแล้วก็บ้านรักหาบ้านฮักนะครับน้องอิงเพชรแพงทุกหลังนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับที่ ได้ชมเมื่อต้นคลิปไปนะก็เป็นบทเพลงใหม่ของน้องอิงนะครับชื่อว่าเพลงสาวส่ำน้อยคอยรักนะครับ ซึ่ง เพลงบทเพลงนี้นะครับจะเป็นบทเพลงในจังหวะของลำเพลินนะครับถือว่าเป็นบทเพลงที่ สนุกสนานและก็ไพเราะนะครับซึ่งน้องอิงได้นำมา ร้องให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี วงสาวน้อยเพชรแพงได้รับฟังแล้วก็ ถือว่านะครับ พ่อพ่อแม่นะครับแฟนคลับน้องอิงเพชรแพงได้รับชมรับฟังแล้ว นะครับคิดว่าบทเพลงนี้ อ่าเป็นยังไงนะครับก็ ช่วยกันคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับแล้วก็ ฝากนะครับ สำหรับ ใครนะครับที่เป็น เอฟ ซี น้องอิงนะครับก็เตรียมนะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์แล้วก็ช่วยกันดูนะครับ บทเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับซึ่งจะออกมา ในเร็วๆนี้นะครับก็ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ เอฟ ซี ลิงน้อยนะบ้านฮักทุกหลังของน้องอิงครับแล้วก็ เอฟ ซี พ่อแม่ เอฟ ซี วงสาวน้อยเพลงครับพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องอิงเพชรแพงนะครับเตรียม ตัวนะครับคอยดันนะครับเพลง น้องอิงให้ มียอดวิวนะครับใน YouTube นะครับขึ้นแฮชแท็กหนึ่งมาแรงให้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นะครับ ลูกสาวนะครับก็ได้ มี เอฟ ซี แฟนคลับมาให้กำลังใจที่นวะนะครับถือว่าวันนี้นะครับ มากันอย่าง หนาแน่นนะครับหนาปากข้างนะครับก็ ข่าวแว่วๆก็สนามนี้แตกล้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่า เป็นขวัญใจมหาชนของแท้นะครับ ซึ่งน้องอิง เป็นเด็กที่กตัญญูและน่ารักนะครับก็ กว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะก็ถือว่า เป็นเด็กมหัศจรรย์นะครับซึ่ง มีทั้งคนชอบนะครับแล้วก็คนไม่ชอบนะครับถ้า ท่านใดนะครับไม่ชอบไม่เชียร์หรือไม่ สนใจแล้วก็ข้ามคลิปนี้ไม่ได้นะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วนะก็ แอดมินจะทำคลิปมาครับเพื่อ ให้พ่อพ่อ เอฟ ซี นะครับของวงสาวน้อยแพงและ เอฟ ซี น้องอิงครับ เอฟ ซี สาวน้อยแพง เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี ลิงน้อยต่างๆนะครับ ซึ่งเป็น เอฟ ซี ของน้องอิงนะครับ ได้รับชมนะครับแล้วก็เป็นความชอบของ แอดด้วยนะครับเพราะว่า แอดมินนะครับมีความชอบนะครับใน ตัวน้องอิงนะครับมาตั้งแต่ มาออดิชั่นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจหลายๆเรื่องนะครับก็ถ้าไงนะครับก็ฝาก ช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะให้ช่องชินตะวันซาวด์นะถ้าเป็นไม่ได้ก็ดูคลิป ดูโฆษณาให้ ด้วยก็จะดีนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ครับจะส่งต่อสำหรับบทเพลงบุษบานะครับซึ่ง น้องอิงเพชรแพงได้มาร้องเป็นวันที่สอง จะ มีความไพเราะขนาดไหนครับเดี๋ยวไปเชิญชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไว้นะครับกับบทเพลงบุษบาเชิญรับชมนะครับ
บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แอกกิ่งก้านใบทานแรงลม ลีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลองมาแลกมาดม ทั่วทั้ง ป่า วัยรุ่นสองมือยกขึ้นเลยนะคะ พร้อมกันนะคะเด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจน้ำหน้าเวทีด้วยนะคะ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ที่ดอกสีแดงน่าชื่นชมลมมาแลกมาร้องทั่วทั้ง ป่า บุษบาตาคมวายผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่มองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาตัวน้องสวยเกินใคร ขอบคุณค่ะ ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งเรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเผชิญพอเผชมก็อย่าไปลงงมงายที่เขาแลกว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นวางอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนกันชวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลมมาแรงมาดอกทั่วทางเมืองฟ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะขอเป็นอีกกำลังใจในการสู่งานกันละกันนะคะเด้อ ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งเรื่องไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเผชิญพอเผชมก็อย่าไปลงงมงายที่เขาแลกว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นฟังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งเรื่องไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเผชิญพอเผชมก็อย่าไปลงงมงายที่เขาแลกว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นฟังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลมมาแรงมาดมทั่วทั้งป่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลมมาแรงมาดมทั่วทั้งป่า ทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ